หมดจากชุดแรกนะครับเพิ่งราดหน้าเสร็จไปนะครับเราก็จะไม่ว่างเว้นนะครับ ทำชุดที่สองต่ออันนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำนะครับมีลูกชิ้น หมูเอ็นกับ เอ่อ หมูเด้งนะครับวันนี้กำลังเตรียมผัก
จิกลูก เนาะ
ลงมือกันเยอะนะครับลงมือเยอะ
พี่เอาเก้าอี้เหลืองตรงนู้นมาให้ครูอันหนึ่งสิ เออ
ด้านนี้คุณป้อเขาก็มีไส้กรอกนะครับนักเก็ต ไส้กรอกนักเก็ตแล้วก็เฟรนช์ฟรายอ่านั่นแหละ ก็จะเริ่มเป็นอาหารว่างนะครับแล้วก็เสริมกับ ก๋วยเตี๋ยวที่จะทำแจกอีกรอบหนึ่ง
อย่าครับท่าน ผมกลัว โอ้ขอบคุณครับแหม
ไม่รอดผมอยู่แล้วไม่รอดผมอยู่แล้วการที่เราต้องเก็บทุกช็อต
อย่า